เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ชลพฤกษ์รีสอร์ท จังหวัดนครนายก พลอากาศเอกรังสรรค์ ดิษฐบรรจง ผู้แทนพระองค์ประกอบพิธีปิดโครงการค่ายเสริมพลังสานฝันเยาวชนคนเก่งปีที่ ห้า จัดโดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สานต่อโครงการตามแนวพระราชดำริและพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงมีต่อเด็กและเยาวชนยากจนเรียนดีประพฤติดี ได้รับโอกาสทางการศึกษาต่อจนจบระดับปริญญาตรี ตลอดดำเนินงาน ห้า ปีมีนักเรียนทุนพระราชทาน เจ็ดร้อยหกสิบหก คน สำหรับค่ายกิจกรรมปีนี้มีนักเรียนทุนพระราชทานรุ่นที่ สี่ และ ห้า จาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศร่วมโครงการ สองร้อยแปดสิบแปด คน เข้ารับเรียนรู้หลักสูตรภายในค่ายเสริมสร้างประสบการณ์นอกห้องเรียนและทักษะการมีส่วนร่วมทางสังคม ภายใต้แนวคิดเก่งแกร่งกตัญญูเป็นเวลา แปด คืน เก้า วัน พร้อมปลูกฝังจิตสำนึกรักสถาบันพระมหากษัตริย์ พัฒนาศักยภาพครอบครัวและสังคมของเยาวชน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆจะสามารถร่วมแรงร่วมใจกันสร้างสรรค์ประโยชน์ให้แก่ตนเองและประเทศชาติตามที่ตั้งใจใฝ่ฝันได้อย่างแน่นอน